สวัสดีครับ my80bike มาแล้วครับ วันนี้นะครับก็ มาตามสัญญาครับผมเมื่อคืนนี้เราจะมานั่งเล่าเรื่องมือเบรกกันนะครับ ว่า เฮ้ยมือเบรกแต่ละตัวนะครับ มันต่างกันยังไงนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยครับรายการนี้ไม่เห็นกันนานแล้วเนอะในเรื่องในการทำพวก short review ก็จะถ่ายตรงนี้กันนะครับ อ่ะดูมือเบรกกันเลยนะครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องมือเบรกกัน ก็ คุยตัวที่เรานิยมก่อนนะครับสำหรับคนที่ใช้ V brake นะครับ ช่วงหลังเนี่ยไอเฮียก็ จะนำที่ใช้มือเบรกชิมาโน่ซึ่งคุณภาพงานดีราคาไม่แพงมากก็จะเป็นตัวนี้ ชิมาโน่ Alivio T 4000 นะครับ จุดเด่นของตัวนี้ก็คือความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ด้านในที่มี stopper เป็นยางนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเห็นจะเป็น สีเทาๆนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่คอยกันกระแทกนะครับเวลาปล่อยมือเบรกมันจะไม่มีเสียงดังแต๊กๆเพราะว่าตัว stopper นี่เขาปิดการกระแทกกันไว้นะครับ ปรับได้ละเอียดทุกอย่างเลยนะครับ แข็งแรงแล้วก็มี2สีก็คือสีดำแล้วก็ สีเงินแบบนี้นะครับ เป็นสีพ่นนะครับ แบบนี้อันนี้สีเงินนะครับ ซึ่งจะเข้าชุดกับตัวก้ามเบรกของเขาเองนะครับ อันนี้คือสำหรับคนใช้ V brake แล้วก็ Disc brake แบบเคเบิลของเสือภูเขาแนะนำเป็นพวกนี้นะครับ ทีนี้มันจะมีมือเบรกที่ใช้ได้ทั้ง2ระบบคือV brake และเบรกเสือหมอบที่เป็นเหมือนเบรกก้ามปูนะครับ ซึ่งอยู่ใน Dahon Wish Evo นะครับ ก็จะเป็นแนะนำตัวนี้นะครับ จริงๆของชิมาโน่นะครับ ก็เริ่มต้นก็จะเป็นพวกคาริสแต่คาริแต่ไม่มีขายแบบที่นำเข้ามาจะเป็นแบบติดรถมานะครับ แล้วก็ โซล่าไทก้าจะมีขายนะครับ แบบนี้นะครับ สิ่งที่ต่างกันก็คือ ของ เสือหมอบพวกโซล่าไทก้าเนี่ยคุณจะเห็นว่า มันจะปรับระยะ reach ของสายได้ในการนี้มีที่ปรับ2รูนะครับ ถ้าใช้ V brake ให้ใช้รูบนด้านนอก ถ้าใช้เบรกเสือหมอบใช้รูล่าง 2ตัวนี้เนี่ยปรับแล้วทำให้ระยะการดึงสายเบรกเนี่ยมันต่างกัน ปกติแล้วเบรกเสือหมอบที่เป็นเบรกก้ามปูเนี่ยจะดึงระยะอยู่ประมาณ 17 มิลนะครับ แต่ว่าของ V brake เนี่ยประมาณ 30 กว่ามิลก็คือประมาณเท่าตัวหนึ่งนะครับนี่ถ้าเราเอามือเบรก ของ เสือหมอบที่เราไม่ได้ปรับให้เป็น V brake มาใช้กับ V brake เนี่ยจะเกิดการที่เราเบรกลึกก็คือเราต้องกดมือเบรกไปลึกมากเพื่อที่ให้ ตัวผ้าเบรกมันไปจับขอบล้อนะครับ มันก็มีวิธีแก้ก็คือ สมมุติว่าเราตั้งเบรกดีๆมากคือล้อมันนิ่งมากเลยมันไม่ขยับซ้ายขวาเลย คุณตั้งผ้าเบรกไปที่ขอบล้อก็ได้ ต่างไม่ถึงมิลสองข้าง ก็พอได้อยู่ แต่ก็ถ้าล้อมันแกว่งนิดนึงมันก็จะมาถูน่ารำคาญใจฟิ้งฟังฟิ้งฟังฟิ้งฟังอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆเราก็ใช้ให้ถูกประเภทดีกว่าอย่าไปแก้ปลายเหตุแก้ต้นเหตุกันนะครับ อย่าง Alivio เนี่ยให้ดูนะครับเทียบกัน เห็นว่ามันไม่มีรูปรับนะครับ มันก็เป็นรู fix ตายเลยปรับไม่ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นมือเบรกรุ่นเก่าๆรุ่นเก่า ระดับ top เลยให้ดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นมือเบรกรุ่นเก่าของ Tektro ครับ MT 3.0 นะครับ เป็นตัวท็อปของเขาสมัยนู้นเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวปรับระยะ reach นะครับ เพราะว่า สมัยนู้นเนี่ยคือมันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายระหว่างเบรกผีเสื้อไปเป็น V เบรก ซึ่งเบรกผีเสื้อเนี่ยจะใช้ระยะการดึงสายเท่ากับเบรกเสือหมอบคือ 17 มิล พอเป็นเบรก V เบรกก็ดึง 34 ไอ้ตัวนี้ก็เลยใช้ได้ทั้งสองแบบคือผีเสื้อก็ได้ V เบรกก็ได้เลยทำให้มีปรับได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็น มือเบรกรุ่นเก่าพวก ATX RC เนี่ยก็ปรับได้อย่างนั้นครับ ปรับมา2รูได้อย่างนี้นะครับ นี่ก็คือ มันปรับได้ก็คือใช้ได้ทั้งเบรกหมอบแล้วก็ V เบรกนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย Tektro ตัวนี้นะครับ เป็นระดับเบรกหมอบอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นสไตล์วินเทจเรโทรก็จะ มีความเงางามนะครับ แล้วก็ ปรับระยะ reach ไม่ได้นะ ตัวนี้ก็ใช้กับ เบรกเสือหมอบอย่างเดียวนะครับ แบบนี้ ก็เป็นแนวเรโทรนะครับ เป็นสีเงินเงานะครับ ตัวนี้ใช้กับ V เบรกไม่ได้นะ ระยะดึงไม่พอนะครับ ห้ามใช้เลย ถ้าใช้แล้วจะเบรกลึกมากนะครับ ก็ไม่ควรใช้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูมือเบรกพวกเสือภูเขารุ่นใหม่ๆกันบ้างนะครับ รุ่นที่ท็อปขึ้นมาจาก Alivio ก็จะเป็นพวก Deore หรือว่าXT นะครับ ให้ดูกัน ว่า มือเบรกเสือภูเขาเนี่ยมีลูกเล่นอะไรเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเอา SLX นะครับ ก็จะมีกลไกระบบเดียวกับตัว Deore นะครับ ปกติเราจะดึงมือเบรกออกจากตัว handlebar เนี่ย เวลาเรา จะถอดออกเนี่ย เราต้องรูดออกมาแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมือเบรกเสือภูเขารุ่นใหม่ๆมันจะไม่ต้องรูดแล้ว เพราะว่าตัว clamp nut ตรงนี้นะมันสามารถที่จะเปิดขึ้นมาพลิกได้นะครับ ด้วยการมีปุ่ม safety ด้านในนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูอันหนึ่งนะครับ ขออภัยนิดหนึ่งที่จะต้องขลุกขลักนิดหน่อยนะครับ ด้านในจะมีตัว key lock นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แก๊กแล้วก็ ฮะมันจะเปิดออกมาได้อย่างนี้นะเปิดออกมาได้ นี่นะครับ ก็ทำให้เราไม่ต้องไป รูดออกก็คือเปิดออกได้เลยแล้วใส่ได้เลย อย่างที่ใส่เข้าไปก็คือเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกเข้าไปเลย ก็เนี่ย จะออกก็กด ปุ่ม คลายล็อกมันด้านล่างนะครับ แล้วก็ เปิดแค่นั้นได้เลยนะครับ แบบนี้ เห็นไหม อันนี้คือความพิเศษของมือเบรกชิมาโน่รุ่นใหม่ๆนะครับ ที่มีอยู่ในตั้งแต่ชิมาโน่ Deore ขึ้นไปนะครับ เป็นไงบ้างครับ เห็นมือเบรกนี่หน้าตาคล้ายๆกันแต่ว่าข้างในมีกลไกที่ต่างกันมากมายนะครับ การใช้เบรกนะครับกับมือเบรกเนี่ยต้องสัมพันธ์กันไม่ว่าจะเป็นคุณใช้เบรกเสือหมอบพวก วีฟหรือว่าเบรกผีเสื้อซึ่งใช้ระยะดึง 37 มิลนะครับ ก็ควรใช้มือเบรก ให้มันเหมาะสมกับการเบรกนะครับ ถ้าเรา ต้องฝืนใช้แบบที่มันไม่ตรงสเปคมันเนี่ยมันก็ต้องปรับตัวกันพอสมควรนะครับแล้วก็ การแก้ปัญหาปลายเหตุเนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหาอื่นที่เราต้องปรับตัวตามกันไปค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ไอเฮียก็ คิดว่าทุกคนก็คงได้สาระไปพอสมควรนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ไม่ค่อยเน้นขายของนะครับ อยากซื้อก็ inbox มาคุยกันนะครับ ราคามือเบรกที่มโนจริงๆเดี๋ยวนี้ไม่แพงนะเริ่มต้นอาจจะมาสัก300กว่า400เองนะครับงานดีแล้วก็ซื้อของแท้นะครับก็ มันก็มีการรับประกัน แล้วก็แข็งแรงชัวร์แน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็เฮียขอไว้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนจะเอาเรื่องอะไรพูดก็เดี๋ยวค่อยตามกันนะครับผมสวัสดีครับ